สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมรถครอบครัวอเนกประสงค์สักหนึ่งคันนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่ Chevrolet Captiva ปี 2012 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ขับ 2 เกียร์ออโต้นะครับ โฉม minor change นะครับ มีบันไดข้างครบๆเลยนะครับ สีน้ำตาลสวยๆ ตอนนี้เหลือประมาณ 4 คันนะครับ ใครมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ รีบมาดูนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7หมู่บ้านวิมานแก้ววิวนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถ ผมมีบริการจัดส่งนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศไทย ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ 169,000 นะครับ ถูกสุดๆเลยนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7ติดต่อ 0940477970 นะครับ ไม่สะดวกมาดูรถเราส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอนจองมาไม่มีโกงแน่นอนนะครับภายในสะอาดนะครับ แอร์เย็น รถขับเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงหลายสิบเท่าเลยนะครับ เป็นตัวโฉม minor change ด้วยนะครับ เลขไมล์180,000 กิโลเมตรนะครับผมมีกล้องถอยหลัง มีจอ2ดินให้เรียบร้อยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ แอร์เย็นนะครับ ใครหารถครอบครัวนะครับใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ หาไว้ใช้งานกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ลองดูนะครับ ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ มีล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องดีเซลเดิมๆเลยนะครับ 2.0 VCDI เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ ใครสนใจนะครับ ฝากกดติดตามแบงค์รถมือสองทุกรุ่นด้วยนะครับ ติดต่อ 0940477970 นะครับ โอเคครับผมฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ